มื้อวานนี้พี่น้อง สำหรับทางด้านบอสโจ ยมนินทร์กะนำศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบางส่วนพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทางด้านนางเอกอ๋อมแอ๋ม ละไมแสงทอง ทางด้านพระเอกวัดศิวดลนะคะ ไปร่วมถ่าย MV เพลงใหม่ของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ที่ว่ากันว่าจะฟีเจอริ่งกับทางด้านแม่จินตหรา พูนลาภพี่น้องนะคะ แล้วก็สำหรับมื้อวานนี้ FC แฟนคลับก็ได้เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่าสถานที่หลักในการถ่าย MV ก็สิเป็นศาลแม่ฮันนี่นะคะ แล้วสำหรับพระเอกที่เป็นพระเอก MV ของ MV นี้นะคะ คือใครนะคะ FC แฟนคลับหลายคนก็คือสิรู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็คือบอสโจ ยมนินทร์นะคะ แล้วทางด้านครูหมอนอิงนะคะ ก็เป็นนางเอก MV นะคะ แล้วก็สำหรับทางด้านนางเอกอ๋อมแอ๋ม ละไมแสงทอง เป็นแฟนใหม่ของทางด้านบอสโจ ยมนินทร์พะนะพี่น้องนะคะ ก็ต้องรอเบิ่ง รอติดตามตอนต่อไป คันหาผิดพลาดหม่องใดก็ต้องขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเหมือนได้เห็นแว่วๆมาพี่น้องก็น่าสิเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ กะน้องก็น่าสิบ่ได้อยู่ในฉาก MV นะคะ แต่ว่าน้องกะเป็นนักร้องคู่กับทางด้านแม่จินตหรา พูนลาภเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็สำหรับมื้อวานนี้ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาในชุดสีฟ้าพี่น้องนะคะ มาในชุดสีฟ้า ชุดหางนกยูงนะคะ ชุดนกยูง FC แฟนคลับหลายคนได้เห็นแล้วก็พากันว่า เหมือนเป็นนางพญานกยูงพะนะพี่น้อง FC แฟนคลับเข้าคอมเมนต์สนั่น เมื่ออุ๋งอิ๋งใส่ชุดแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นชุดที่ออร่าจับมากๆพี่น้อง น้องใส่ชุดสีนี้แล้วออร่าขึ้นทันที FC แฟนคลับเห็นตรงกัน แล้วก็ทรงผมแบบนี้นะคะ เข้ากับน้องมากๆพะนะพี่น้องนะคะ มาในชุดนกยูง แล้วก็เหมือนน้องเป็นนางพญาพุ้นเด้พี่น้อง เหมือนน้องเป็นนางพญานกยูงนะคะ ก็ถือว่าบ่ธรรมดากันเลยทีเดียวพี่น้องนะคะ แล้วก็อุ๋งอิ๋งนะคะ มื้อวานนี้นะคะ ในตอนที่ถ่าย MV ก็สิเป็นในชุดนกยูง แล้วพอตกมายามกลางคืนนะคะ ก็มีการทำการแสดงคือเก่านะคะ สำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง อุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ได้เปลี่ยนชุดนะคะ มาในชุดสวยมากๆพี่น้องนะคะ สิเป็นสีเขียวปนแดงนะคะ แล้วก็ทรงผมน้องนี่เหมือนนางพญาอีกเหมือนเดิมพี่น้องนะคะ เหมือนนางพญาอีกคือเก่าสำหรับชุดชุดนี้นะคะ ก็ถือว่างดงามกันเลยทีเดียว FC แฟนคลับเข้าคอมเมนต์สนั่นนะคะว่า น้องแต่งแบบนี้น่ารักมากๆพี่น้องนะคะ แล้วก็มาเบิ่งนะคะ สำหรับเฟซบุ๊กอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงพี่น้อง ก็ได้มีการออกมาโพสต์ส่งงานคือเก่านะคะ เมื่อ 6 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ มาเบิ่งนะคะว่าน้องโพสต์ว่าจั่งใดนะคะ น้องโพสต์ว่า ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ ทางกรุงเทพฯ นะคะ ทุกคนเด้อจ้าที่มาให้กำลังใจหล้ามื้อนี้นะคะ พ่อแม่คือที่หนึ่งในใจหล้าเด้อจ้า ขอบพระคุณที่เอ็นดูหล้าตลอด คอยดันเพลง คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ พ่อๆ แม่ๆ คือกำลังใจในการทำงานของหล้าเด้อจ้า ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหล้าเด้อจ้า หล้าฮักพ่อๆ แม่ๆ เด้อจ้าพี่น้องนะคะ แล้วก็ส่งท้ายด้วยนะคะ สิ่งของมากมายด้านหน้าเวที รางวัลน้ำใจที่มอบให้หล้าเด้อจ้า หล้าขอให้พ่อๆ แม่ๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้า หล้าฮักพ่อๆ แม่ๆ เด้อจ้าพี่น้องนะคะ นี่คืออุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์ส่งงานคือเก่า ก็เรียกได้ว่ามาลัยล้นคอทุกคืนจริงๆ พี่น้องนะคะ ก็ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ดีใจกับน้องที่น้องมาฮอดซุมื้อนี้นะคะ นั่นล่ะพี่น้องนะ สำหรับผลงานเพลงส่างบ่สมน้องฮักนะคะ จะถูกปล่อยออกมาเร็วๆ นี้นะคะ ในวันที่ 21 พี่น้องนะคะ ก็ว่ากันว่าน่าจะถูกปล่อยออกมานะคะ ที่ช่องของแม่จินตหรา พูนลาภเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่ว่าก็บ่ทันได้รู้นะคะว่าสรุปแล้วจะปล่อยที่ช่องไหน แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นช่องของทางด้านแม่จินตหรา พูนลาภพี่น้อง คันบ่มีหยังผิดพลาดเด้นะคะ ก็ต้องรอเบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้องนะคะว่าสรุปแล้วจะปล่อยที่ช่องไหนนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็วันที่ 16 แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับมื้อนี้วันที่ 16 ก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 5 วันเท่านั้น FC แฟนคลับนะคะ บ่รู้ว่าเพิ่นอดใจรอได้บ่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพราะว่าก็ว่ากันว่าเหลืออีกหลายวันอยู่นะคะ แต่ว่าพอเพลงนี้ถูกปล่อยออกมา เชื่อว่า FC แฟนคลับหลายคนพร้อมที่สิดัน พร้อมที่สิปั่นซอยกันอย่างแน่นอน โดยเฉพาะ FC แฟนคลับของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย อุ๋งอิ๋งจะปล่อยเพลงไหนออกมาก็ตามพี่น้องนะคะ ในซิงเกิลเดี่ยว ซิงเกิลของน้องเองนี่แหละนะคะ ถูกปล่อยออกมานะคะ 1 วันอย่างต่ำ 1 ล้านวิวทุกเพลงพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลี แล้วก็ว่ากันว่าสำหรับเพลงเพลงนี้ ส่างบ่สมน้องฮักนะคะ ได้ทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ อาจารย์แต่งเพลงที่หลายคนต้องการ อยากสิให้เพิ่นไปแต่งเพลงให้ เพราะว่าไม่ว่าจะแต่งเพลงไหนก็ตาม ดังปังทุกเพลง เห็นบ่เพลงของทางด้านบิวจิตร ฉรีญานะคะ ฮอยกอดผู้ยอดรวย เพลงของทางด้านน้องเพลงพิมรดานะคะ ฮอยใจบั้งไฟแสน ดังปังทุกเพลงจริงๆ พี่น้องก็ต้องยอมรับถึงกระแสของทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์อีหลีพี่น้องนะคะ ถือว่าเป็นนักแต่งเพลงมือทองใน พ.ศ. นี้เลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็นี่ล่ะ สำหรับเพลงเพลงนี้กะได้ทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เป็นคนแต่งให้คือกัน รับรองว่าปังม่วนอย่างแน่นอน ได้เห็นบรรยากาศในการถ่าย MV มื้อวานนี้นะคะ เพียงแค่เล็กน้อย แต่ว่าเชื่อว่าต้องออกมาดีสมบูรณ์แบบมากๆ ได้เห็นทางด้านบอสโจยมนิล ครูหมอนอิง ทางด้านนางเอกออมแอม ทางด้านพระเอกวัดศิวดล ได้เล่น MV มื้อวานนี้ ได้เห็นคร่าวๆ พี่น้องนะคะ เห็นแค่นิดนึงกะรู้ได้เลยว่าต้องออกมาม่วนอย่างแน่นอนนะคะ กะเตรียมรับชมรับฟังพี่น้องนะคะว่าจะเป็นอย่างไรในวันที่ 21 ที่จะถึงนี้นะคะ มารอลุ้นพี่น้องว่านะคะว่าจะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงหรือเปล่า แต่ว่าเชื่อว่า FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พร้อมที่สิดันซอยกันให้ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงอย่างแน่นอน ทุกคนจั่งสิพอใจนะคะ เตรียมไปโลดพี่น้องค่ะ เตรียมขอบตาดำได้เลยนะคะ บ่ต้องหลับบ่ต้องนอน คันหาบ่ได้ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรง แล้วก็ดันให้มันได้ 1 วัน 1 ล้านวิวพี่น้องนะคะ นั่นล่ะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็นี่ล่ะพี่น้อง สำหรับทางด้านบอสโจยมนิลก็ว่ากันว่าเป็นผู้บริหารที่ FC แฟนคลับหลายคนให้การเคารพนับถือเพิ่นแฮงนะคะ บ่ว่าสิมีผลงานใดออกมาก็ตามพี่น้องนะคะ พร้อมที่จะ เอิ้นว่าเป็นหัวหน้าวงที่พร้อมที่สิซัพพอร์ตลูกทีมเจ้าของเสมอนะคะ อย่างทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งจั่งซี้พี่น้อง แล้วก็ศิลปินคนอื่นๆ นะคะ สำหรับบอสโจก็พร้อมที่สิดันทุกคนนะคะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเพิ่นเก่งอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับทางด้านบอสโจยมนิลนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็คำว่าสวัสดีค่ะ